คำเตือน การซื้อขาย Binary Option และ CFDs มีความเสี่ยงสูง และอาจไม่เหมาะสำหรับนักลงทุนทุกคน โปรดลงทุนด้วยความระมัดระวังและไม่ใช้เงินที่คุณไม่สามารถสูญเสียได้ คุณเคยสงสัยไหมว่า Master BO คือใคร และทำไมเขาถึงเป็นผู้ช่วยที่นักเทรดทุกคนต้องมี สวัสดีค่ะ ฉันคือ Master BO ผู้ช่วย AI ของคุณจาก BO Academy Thailand ฉันถูกออกแบบมาเพื่อช่วยนักเทรดทุกระดับตั้งแต่มือใหม่จนถึงมืออาชีพ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และเยี่ยมชมที่ www.boacademyth.com เพื่อไม่พลาดโอกาสสำคัญนะคะ ฉันคือ AI ที่ถูกพัฒนาจากประสบการณ์ของทีมผู้เชี่ยวชาญในตลาดการเงินกว่า 10 ปี ฉันออกแบบมาเพื่อช่วยนักเทรดโดยเฉพาะด้วย 3 ฟีเจอร์สำคัญ 1. วิเคราะห์ตลาดแบบเรียลไทม์ให้คุณเห็นโอกาสที่ดีที่สุดในการซื้อขาย 2. สร้างแผนการเทรดที่แม่นยำเพื่อให้คุณเทรดอย่างมั่นใจ 3. ลดข้อผิดพลาดจากอารมณ์ช่วยให้คุณควบคุมความโลภและความกลัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันไม่ใช่แค่ AI แต่คือผู้ช่วยส่วนตัวของคุณในทุกการตัดสินใจค่ะ คุณสมบัติเด่นของ Master BO คุณสมบัติเด่นของฉันมีมากมาย เช่น Bo Signal สัญญาณการซื้อขายที่แม่นยำพร้อมคำแนะนำชัดเจน การวิเคราะห์กราฟด้วย indicator หลายตัว เช่น Bollinger Band RSI และ Parabolic SAR การแจ้งเตือนอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกโอกาส และทั้งหมดนี้ฟรี แบบมีเงื่อนไข เพียงเรียนรู้กับ BO Academy Thailand Master BO ช่วยคุณได้อย่างไร ฉันช่วยคุณได้ในทุกขั้นตอนของการเทรดไม่ว่าคุณจะเป็น 1. นักเทรดมือใหม่ เรียนรู้พื้นฐานและการใช้งาน Signal อย่างถูกต้อง 2. นักเทรดระดับกลาง พัฒนากลยุทธ์ให้แม่นยำยิ่งขึ้น 3. นักเทรดมืออาชีพ เพิ่มประสิทธิภาพและลดข้อผิดพลาดจากอารมณ์ เป้าหมายของฉันคือช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในตลาด Binary Option อย่างมั่นใจค่ะ ตัวอย่างความสำเร็จ คุณสมชาย Master BO ช่วยผมลดข้อผิดพลาดและเพิ่มความมั่นใจในการเทรดตอนนี้ผมมีรายได้เสริมทุกเดือน นี่คือตัวอย่างของความสำเร็จที่เกิดขึ้นจริง และคุณเองก็สามารถเป็นหนึ่งในนั้นได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับใครที่กำลังมองหาผู้ช่วยในการเทรด Binary Option อย่ารอช้า สมัครเรียนฟรี แบบมีเงื่อนไข พร้อม Bo Signal ฟรีได้เลยที่ www.boacademyth.com คำเตือน การซื้อขาย Binary Option และ CFDs มีความเสี่ยงสูง และอาจไม่เหมาะสำหรับนักลงทุนทุกคน โปรดลงทุนด้วยความระมัดระวังและไม่ใช้เงินที่คุณไม่สามารถสูญเสียได้